สวัสดีค่ะ ให้ดูบรรยากาศกันก่อน พระอาทิตย์ซะแล้ว กับบรรยากาศทิวเขาแบบนี้ โอ้โห
พันก่อนเก็บพัน
อ๋อให้สัมผัสขยายให้ดูด้วย โอเค จริงๆเมื่อสักครู่เสียดายมากเลย ไม่กี่วินาทีก่อนหน้านี้นะคะ จะเป็นแสงอาทิตย์ที่สาดมากระทบกับทิวเขาด้านล่าง แล้วก็เมืองด้านล่างนะคะ บวกกับทะเลสาบด้านล่างที่เห็นเนี่ย เอาไม่ใช่ เป็นบึงเนาะ มันทำให้จินตนาการได้เหมือนวันเดอร์แลนด์นะคะ ก็คือจะเห็นอาคารเป็นสีทอง ผืนน้ำเป็นสีทอง สวยงามมากเลย แต่ว่าตอนนี้ก็สวยเช่นกันค่ะ กับตอนนี้เวลา คิดว่าห้าโมงเย็นเสร็จๆ เรากำลังจับตาดูภาพพระอาทิตย์ตกที่สวยงาม แล้วก็อยากจะเก็บบรรยากาศนี้มาให้ด้วย เราจะบอกกันว่าบรรยากาศสวยๆนี้ไม่ได้มายากเลยนะคะ นั่งรถยนต์มาเหมือนกัน แต่มาให้ถึงจุดที่สวยระดับหนึ่ง แต่ไม่สูงมากเลยค่ะ คิดว่ามาใครๆก็มาได้โดยไม่ลำบากที่เขาค้อนั่นเอง ระยะทางจากอุบลราชธานีของเราก็ไม่นาน ไม่สูงมากนักก็จะเห็นบรรยากาศทิวเขาสวยๆแบบนี้แล้วเนาะ บวกกับที่พักก็ราคาประมาณ หนึ่งพัน กว่าเศษๆกับจำลองบรรยากาศการนอนแบบแคมป์เล็กๆนะคะ คืนนี้เป็นที่พักกระโจม ด้านหน้าจะมีเทอเรส แล้วก็เอ่อมีที่นั่งอย่างที่เห็นผ่อนคลาย สามารถยืดเหยียดได้ แล้วก็มีบาร์เล็กๆนะคะ สำหรับเอาไว้ทำกิจกรรมปิ้งย่างกับบรรยากาศหมอกเหล่านี้ แล้วก็พระอาทิตย์ตก แล้วก็ลมอากาศเย็นๆเอื่อยๆ จิบอ่ะเครื่องดื่มเบาๆ แล้วก็ปิ้งย่าง โอ้โห ถือว่าเป็นความสุขเล็กๆที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ใครหลายคนคิดว่าจะสามารถเก็บเกี่ยวกันได้เลยนะคะ ก็อยากเก็บภาพบรรยากาศนี้ให้เพื่อนๆได้ฟินด้วยกันนะคะ เจอกันใหม่ อี พี สอง ค่ะ